น้องการรอน้องการเจอมาน่ะน้องการค่อยโดดนะ
โดดขุดให้หน่อย
เดิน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 
น้องการเดินปะ
เดินไม่ได้
มาลุกตัวแรก
ตีนี้ไม่นัดปะเนี่ย
หนึ่ง
ไม่มีอ่ะ
ผมโดดเลยนะ
สองสาม
น้องการอย่าเพิ่ง
สี่ ห้าโดดแล้ว
อีการอยู่ไหนวะ
ลุย
อยู่
ไปทุก
อีการอยู่ไหน
ข้างหลัง
คนไป
แกทำไมต้องไปอยู่
อะ
อยู่ข้างหลังอยู่กับเจเจอยู่ข้างหลัง
เกาะเดียวกับกู
จะไปทำไมอะข้างหลังน้องการอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
โอ้แลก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 ไปเนาะ
เอาอยู่ไหนวะเนี่ย
แกนใครตายขอชะลูดได้นะ
เฮ้ยหนึ่งแล้วอะ
หลับให้กลางสนามครับเดวิลหลับกลางสนามครับ
ทำไมต้องแย่งอ่ะ
แย่หายกูแล้ว
เดวิลหลับกลางสนามครับ เดวิลหลับกลางสนามตัวหนึ่งไม่มีคนตีเลย
วาย
ไม่ต้องห่วงวาร์ป
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะบางที
โล
อย่า
อ่ะ
มาแล้ว
ไปตีมันอย่าไปตีมันกูโลผิดกูโลผิด
หมากลุกมาอันจะโดดแล้วนะ
กู
เดิน
โลมัน
โลมันอย่าไป
มาหมากลุกเร็ว เดินมาหมากลุกอันจะโดดแล้ว5 4 3 2 1โดดแล้ว
ไหนอะกูไม่เห็นมึงโดดเลย
ไหนอ่ะโล่อะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโลไม่ขึ้นอ่ะมันบัก
แม่งเอ้ยกูถามมัน
โดนเนวิวอ่ะ
อุ้ยเราโดนดูดมานะ
มิ้น
อ๋อ
กูใบมันให้ละไม่ต้องห่วง
โดนใบ นี่ทำไมกูโดนใบอ่ะ
กูใบมันให้ละ
ทำไมเห็นโซดา16ช็อกโกแลต7เหรอ
ตีไม่ตายอ่ะ
ช็อก10ช็อก10
ทำไมโซดาได้ 14
เหรอ ลบ
สู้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  อายมึงตายยังเนี่ย
เอ้ยหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง
มันไม่ตายดอกอ่ะ
ต้องวงว่ะเหรอแม่งที่มันตีมันก็ถึง
วายสวย
เออ
มันนี่
เฮ้ยห้าตัวเองอะ
อายเขาถามกับกูไหม โอ้ยเหี้ย
อามีโลแล้วบอกนะ
เฮ้ยมันมุดมันบั๊กอยู่เฮ้ย
เราใบเอ็นแท็บแล้วเราใบเอ็นแท็บแล้ว
มันจะฆ่าเข้าฐานแล้ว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 มันจะฆ่า5 4 3 2ไปเข้ามาแล้ว
กลางสนามครับกลางสนามตัวหนึ่ง นั่นแหละน้องเทนตรงนั้นแหละ
ร้านนี้
ตรงข้างๆน้องเทนเลยอ่ะ
เนี่ย
อ้าวทำไมทุกคนยืนนิ่งกันหมดอ่ะ
แก่ถ้าเลือดนะแค่นั้นตายเถอะ
เออทำไมนิ่งกัน
เออ
ไอ้เหี้ยกูกดผิดไอ้สัตว์ออกหน้าเว็บเลย คืออะไร
อีก5 วิได้โล่นะ
สู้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 
มาจะโดดแล้ว5ที่เดิม 5 4 3 2 1 0
เนี่ย
อาจารย์ที่รักผมโล่ให้แล้วไม่ต้องห่วงโล่แล้วโล่แล้ว
อายกูโลแล้วอ้าวไอ้เหี้ยทับกู
เดี๋ยวทำไม
โหนี่ลูนมูดไปฝังฐานมันได้เนี่ยบอกเลย
ผมฝั่งแล้วเนี่ย
เขาปิดเอฟเฟกต์เขาไม่รู้เรื่องว่ะแต่ถ้าเขาเปิดเขาก็แหลกอ่ะ
อะไรวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตัวโผล่มึงกูตัวโผล่นี้ก่อน แช่ครับหน้าฐานครับเดวิลหน้าฐานครับแช่ให้แล้ว
หายไปแล้ว
ช่างมัน
โล่30 วินะ
ไม่ต้องหรอกน้องการพี่ไม่เอาหรอกให้คนอื่น
โอ้ยแกหามเลยเกิดทากูคิวก้อนเมื่อไหร่ดี โอ้ยใครอีสานเราจัง
เฮ้ยยำโดนเดวิ
อย่าไปยืนเป็นหมู่ให้มันตี
หลบไม่ทันอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับเอ็นแท็บโดนแล้ว
แกนอ่ะแกนตี้นี้ขอชะลูดได้นะบางทีแบบคาดิออกไปแลดอะไรอย่างงี้กลับมาไม่ทัน
มันออกไปกันแล้วนะ
โอ้ยแกไม่ก็วิ่งหนีเฮียกูวิ่งตามโลกจอดเด้ย
ไอ้จังเราโลให้แล้ว
มาจะโดดโล่นะ โดดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงผมหรอก ใบแล้วใบแล้วรูนตัวนั้นหรือไม่รู้
ออกฐานออกฐานเนี่ยอยู่กันเป็นกระจุกออกไปข้างนอกไป
อ่ะเป็นสายกาย
เฮ้ย
มาออกมาฐานมา ออกมานอกฐานมา
วิรุณถึกเวอร์เมาน้อยอ่ะ
มันออกไปกันแล้วนะ
40 เท่า สู้
ไอ้จังที่รักบอมเลยตรงนั้นเนี่ย ไอ้จังผมโลให้แล้ว
โอ้ยมานาหมดเหี้ยกดไม่ได้ทำไงดี
สวย
ไม่กูตาย
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาแต่มาจังบะ ตามโลได้ยังอ่ะ
รออีก9 วิ มารอหมากลุกเร็ว5 4 3 2
ใบแล้วพี่อาร์ตพี่ต้าสองตัวตรงเสาครับตรงเสาครับมันหลับ
โดด
ยัง
กำลังจะโดด
เสาฐานมา
ตายก่อน
พี่ต้า ครับ
เสาฐานเรา
ข้างหน้า
เอาไอ้เหี้ยกูตายเลยโดนเดวิดบอมตายเลยอ่ะ
เสา ป่าครับ สองตัวเลยเออ
มาโดดโล่แล้ว
กูใส่ยืนรอโล่ชิบหาย
เฮ้ยทำไมกดโล่ไม่ออกอ่ะ กดไม่ออก
ยัน
ใบแม็กนัทมาแล้ว
มีโลไหมเนี่ยตกลง
หลับ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
มาจะโดดแล้วนะ
เอ็นแท็บมันโดนใบแล้ว
เฮ้ยโดดไม่ มันไม่โดดอ่ะทำไมอ่ะเนี่ยพี่ต้ามันไม่โดด
ปาก็ดิ
สวยลุง
เป็นแล้วมันโดดโลกออกไปแล้วนะตัวหนึ่งต้องเทนค่าได้เลย ไม่ต้องกลัวมัน มันไม่มีอะไร
skill การบล็อก
มาโดดแล้ว
กดไม่ออกอ่ะ
พี่ต้ามาผมจะโล่ให้แล้วไปบุกเลย
เฮ้ยบาเล่ทำไมมันโดดไม่ได้บาเล่
ผมกด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน
เป็นไร
มันบั๊กตลอดเลยเหรอ
เออผมกด skill ไม่ออกอ่ะ ยิงอะไรไม่ได้เลย
อ้าวเฮ้ย
แหลกว่ะ
รูมันโดนใบแล้วครับรูมันโดนใบแล้ว
มันคือรูหนูทำไมไม่ใบ
หลับแล้วครับหลับแล้วครับ
แม็เฮ้ยเดวิลมันออกไปแล้วนะ
ฮิวหนูหน่อยฮิวหนูหน่อย
พี่ต้า
หลับแล้วหลับแล้ว
หิวใคร
พี่ต้าผมจะตายแล้วอ่ะซอยไข่แน่เลือดโบวี่เหรอ เร็ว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 โอ้ยเลือดเหลืออยู่3,000พี่
อ๋อไปใส่รอบ
ช่วยฮิวผมหน่อยใครก็ได้ ช่วยฮิวผมหน่อย ผมจะตายแล้ว
เราเห็นกุ๊บกิ๊บตายด้วยท่าบะหมูเลยแหละ
เฮ้ยเรายังไม่ตายเลยผมยังไม่
จุ๊บจิ๊บเนี่ยว่ะ
ไอ้จังเดี๋ยวผมโล่ให้นะผมโล่แล้ว ไป
ตามมา
เรื่องตีมันไม่ตายอ่ะ
เราสลับไว้
หลับเชี่ยกูแช่แล้วนะแช่แล้วนะ อาร์คในฐานแล้วนะแช่ไว้แล้วเหลือแค่หลับไว้
อะไรวะ
กูตามรีวิวตรงนั้นแป๊บ
ต้าเซิร์ฟมันแหลกใช่ปะ
ผมก็ไม่ออก ยิงแล้วมัน cooldown ไปเลย
เอาไป
วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมา วิ่งสวนออกมาวิ่งสวนออกมา
มันออกกันมาแล้วนะออกมาแล้ว
เราเห็น779อ่ะ
เป็นพี่เทน
ทำไมต้องแย่งเราอ่ะ
มาพี่ต้าจะมาโดดโลกให้แล้วอยู่ไหน
อ่ะโดดดิโดดดิ
ไปแล้วไปแล้วหลับแล้วหลับแล้วฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันพี่เจ้
พี่ต้ามาอยู่ข้างๆจะโดดแล้ว
เก้าวิเก้าวิตัวเนี้ยเก้าวิ
อย่าให้ตายนะ
เฮ้ย
ไปเอ็นแถบมัน
สู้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 เท่ากันแล้วเท่ากันแล้วอย่าแตกแต้ม
สู้ ผมอยากเล่นต่อนะนี่บอกเลย
เอ็นแถบมัน
ไอ้จังไอ้จังเดี๋ยวผมโล่สองให้
ไอ้เหี้ยเห็นกูได้ไงวะไอ้แม่เอ้ย
โล่แล้วโล่แล้ว
แต่788ถ้ากด
ไอ้เฮียโลกไม่ทัน
เอ็นแท็บมันโดนใบแล้วครับ
ทุกคนระวังเราเก็บแต้ม
เดี๋ยวผมรอใบรูนมาให้ รูนโดนใบแล้วครับหน้าฐานมันเลย
ตีไม่เข้า
หน้าฐาน
จุ๊บจิ๊บ
มันไม่มีใครฆ่าเลย
กดคิวไม่โดน แม่งกด
จุ๊บจิ๊บแม่งเทพอะเล่นไม่มีชะลูดอะบอกเลย
เฮ้ยเราตายแล้วอ่ะ
โอ้ยตาย
ขอบคุณครับ
ตัวนะ
เอาเหรอ
ฆ่าได้5ตัว
เฮ้ยจุ๊บจิ๊บ
เรามาตายตอนสุดท้ายอ่ะเฮ้ย
เขา